สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่ในช่วงรถเข้าใหม่นะคะ วันนี้ที่รถเข้าใหม่ของเรา Honda Accord ตัว 2.4 นะคะ ปี 2010 เป็นรถบ้านแท้นะคะ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ด้านหลังของเรา คันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลองดูสภาพภายในหลังจากที่เราถอดออกมาหมดแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นโครงสร้างของรถเลยเนาะว่า เดิมจริงไหมนะคะ มีชนหนักหรือเปล่านะคะ ดูด้านใน ตอนนี้นะคะเราจะถอดเบาะออกมาหมดแล้วนะคะ เพื่อดูความเดิมแล้วก็เพื่อทำความสะอาดรถนะคะนี่ ถ้าเกิดว่ารถเดิมๆเนาะรถไม่แช่น้ำนะคะ ดูได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวด้านบนเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะคะ เราก็จะแกะออกมาหมดเลยนะคะ ว่า เม็ดอาร์ตทุกจุดนะคะ อยู่ครบเลยนี่นะคะ ทั้ง4บานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่รถคันนี้นะคะทำความสะอาดเสร็จแล้วชงเสร็จแล้วนะคะ จะออกมาในรูปแบบไหนทำให้ทุกคนต้องร้องว้าวแน่นอนนะคะบอกห้ามพลาดนะคะสำหรับรถคันนี้แล้วเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ